การจมน้ำเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีทั่วโลกเสียชีวิตปีละ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบห้า คน เฉลี่ยวันละ สามร้อยเจ็ดสิบสอง คน ขณะที่ประเทศไทยพบผู้เสียชีวิตจากเหตุจมน้ำปีละเกือบ สี่พัน คน ในจำนวนนี้เป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี จมน้ำเสียชีวิตเฉลี่ยปีละ หนึ่งพันสี่ร้อย คน เฉลี่ยวันละเกือบ สี่ คน ซึ่งมากเป็นอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับการเสียชีวิตของเด็กจากทุกสาเหตุทั้งโรคติดเชื้อและไม่ติดเชื้อโดยช่วงเดือนเมษายนเป็นช่วงที่มีเด็กจมน้ำเสียชีวิตมากที่สุด กลุ่มเด็กอายุ หนึ่งถึงเก้า ปีเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงสุด สาเหตุที่เด็กไทยจมน้ำเสียชีวิตกันมาก เนื่องจากเด็กส่วนใหญ่ยังขาดทักษะว่ายน้ำ โดยผลการสำรวจเด็กไทยอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีทั่วประเทศที่มีประมาณ สิบสาม ล้านคนพบว่าว่ายน้ำเป็นเพียงร้อยละสิบหก หรือเพียง สอง ล้านคนเท่านั้น ซึ่งถือว่าเด็กไทยขาดทักษะด้านนี้อย่างมาก และการสอนว่ายน้ำในขณะนี้ยังขาดในเรื่องของทักษะความปลอดภัยทางน้ำ ทักษะการเอาชีวิตรอด การป้องกันอุบัติภัยทางน้ำ และการช่วยชีวิตคนจมน้ำสำหรับกิจกรรมรณรงค์ในปีนี้สำนักโรคไม่ติดต่อกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้จัดการแข่งขันแสดงโชว์ทักษะความปลอดภัยทางน้ำของเด็กอายุ ห้าถึงสิบสี่ ปี ได้เปิดโอกาสให้หน่วยงานต่างๆทั่วประเทศฝึกทักษะความปลอดภัยทางน้ำให้แก่เด็กและส่งทีมเด็กเข้ามาร่วมแข่งขันภายใต้แนวคิดสร้างภูมิคุ้มกันเด็กไทยสร้างความปลอดภัยทางน้ำชิงทุนการศึกษาและถ้วยรางวัลมูลค่ารวมกว่า สองแสน บาทโดยในรอบคัดเลือกได้ให้หน่วยงานต่างๆบันทึกภาพการแสดงโชว์ทักษะความปลอดภัยทางน้ำลงในแผ่น วี ซี ดี หรือ ดี วี ดี ส่งมาให้คณะกรรมการตัดสิน โดยมีทีมที่ผ่านการคัดเลือกจำนวน หก ทีมได้แก่ ทีมโรงเรียนบ้านโนนสวรรค์จังหวัดสุรินทร์ ทีมโรงเรียนนิคมสร้างตนเองปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ทีมหนูน้อย เอ เอ็ม ซี จากโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษา จังหวัดนครศรีธรรมราช ทีมโรงเรียนดรุณาราชบุรี จังหวัดราชบุรี ทีมโรงเรียนปราสาทศึกษาคารจังหวัดสุรินทร์ และทีมสโมสรสวนสุนันทาสวิมมิ่งคลับ จังหวัดกรุงเทพ